แล้ว
มาทดสอบ Sporter ครับ ส่งให้ลูกค้า แบตเตอรี่ 2,600 มิลลิแอมป์ครับ servo EMAX เฟืองเหล็กดิจิตอล3ตัวแล้วครับ4ตัว4ตัว rudder ด้วย ลองมา test ดูครับ ก่อนขึ้นก็เช็ค ก่อนขึ้นก็เช็ค ซ้ายซ้ายยกขวาลงขวาขวายกซ้ายลง up ขึ้น down ลง เราลองมา test flight ดูครับ บินเดินทางเบาๆนะครับ แต่ไกลกล้องหลาย ไกลๆก็ ไม่ได้ยินเสียงพูด เบาๆครับบินเบาๆ บินเบาๆ เดี๋ยวกลับมาครับ เบา ต้องหงายท้องนะครับ หงายท้องตอนนี้หงายท้องอยู่ กลับมาครับ กลับมา ขึ้นครับขึ้นแล้วก็ บิดเกลียว แล้วก็พลิกลงมา หัวไม่เชิดครับพอดี2รอบแล้วก็ลงมา ผ่านหน้าแรงๆครับ ลองควงนี่ โอ้ควงตรงดิกเลยครับ ตรงตรงตรงไม่มีตูดไม่มีเบี้ยวแล้วครับ อันนี้คือเข้าโค้งแคบนะครับ โค้งแคบครับ ดูว่าปีกมันใช้ได้ไหม โอเคเนาะ ครับ พลิก ไม่มีหลงครับ ระดับนี้แล้ว พลิกครับ โอเค ลองเร่งดูลองเร่งเครื่อง ตรงนิกนะครับ หงายท้องครับ อัพครับ ลองมา low pass เบาๆแต่เครื่องบินไม่เบาอัตราร่อนมันสูงครับ อันนี้ให้ผู้ชมดูนะครับ ก็คือปล่อยมือนะครับว่านานแค่ไหน เครื่องบินไปไหนไม่รู้ ปล่อยมือครับ เดี๋ยวก็มาก่อน ไกลแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวครับ บังคับมาก่อน ไกลมากเลยอ่ะ เร่งสุดเลยครับ ขึ้น บิดเกลียวสองรอบ แล้วพลิกลงมา อัดส่งครับ เรียบร้อย ข้ามหัวเดี๋ยวหลง พลิกครับ หมุน ห่วงไปยาวเลยครับ ลองหงายท้องดู ไม่รู้ว่ากล้องจับเห็นหรือเปล่า หงายท้องตรงดิบนะ บินดีนาทีทองครับ ขึ้นดิ่งขึ้นไป ดิ่งขึ้นไป สูงไปเดี๋ยวกล้องมองไม่เห็น ต่ำหน่อย นี่เรามาโค้งแคบดูครับ โค้งแคบ อาการโค้งแคบนะครับ โค้งแคบ โค้งแคบครับ
ยังแสบตา
โค้งแคบครับ นวด นวดมัน นวดให้มันนั่น นวด พอครับ ตอนนี้จะลงแล้วนะครับ ซึ่งล้อไม่ได้ใส่นะครับ ก็จะลงแบบบ้านๆ นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่า เอารับหน่อย รับหน่อย รับหน่อย โอ้โห รับได้ครับ โอเคครับ ผ่าน เราต้องรับได้ดิ เครื่องบินเราทำแล้วเราต้องรับได้ โอ้ ใจหาย ใจคว่ำหมด โอเคนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย